งานวิจัยนี้นะคะเป็นงานวิจัยร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับเอกชนนะคะโดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางลดเลือนริ้วรอยนะคะที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากสมุนไพรไทยธรรมชาตินะคะโดยที่เราเนี่ยได้ศึกษาถึงการเสริมฤทธิ์ของสมุนไพรไทย2ชนิดก็คือสารสกัดจากใบบัวบกแล้วก็สารสกัดจากมะขามป้อมนะคะแล้วเราก็ได้พัฒนาแล้วก็คัดเลือกส่วนผสมที่ดีที่สุดนะคะในด้านการต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็การลดการสร้างเม็ดสีนะคะและเราก็จะนำส่วนผสมของสารสกัดทั้ง2ชนิดนี้นะคะมาพัฒนาต่อเป็นเครื่องสำอางลดเลือนริ้วรอยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาทำการศึกษาถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางลดเลือนริ้วรอยนี้ทำการศึกษาในอาสาสมัครทั้งหมด60 คนนะคะแล้วก็มีระยะเวลาในการใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 8 สัปดาห์นะคะในงานวิจัยนี้เนี่ยเราก็ยังได้ประเมินในเรื่องของความระคายเคืองแล้วก็การแพ้ในอาสาสมัครด้วยนะคะเราจะใช้วิธีการในการศึกษาที่เรียกว่า patch test นะคะซึ่งผลในเรื่องของความระคายเคืองเนี่ยเราพบว่าผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางชนิดนี้นะคะไม่ก่อให้เกิดความระคายเคืองในอาสาสมัครเลยนะคะแล้วก็ไม่เกิดการแพ้ใดๆเลยระหว่างการวิจัยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการประเมินสภาพผิวนะคะโดยใช้เครื่องมือประเมินสภาพผิวนะคะก็จะมีตั้งแต่ Visio Face นะคะที่จะทำการประเมินในเรื่องของความเรียบเนียนแล้วก็ประเมินในเรื่องของริ้วรอยที่ผิวหนังแบบองค์รวมนะคะ ใช้เครื่องมือ Visio Scan นะคะที่จะช่วยวิเคราะห์ในส่วนของริ้วรอยทั้งจำนวนของริ้วรอยแล้วก็ความลึกของริ้วรอยเป็นต้นนะคะ แล้วก็จะประเมินในเรื่องของความยืดหยุ่นของผิวหนังโดยใช้เครื่องมือ Cutometer นะคะที่จะบ่งบอกถึงปริมาณของคอลลาเจนและก็อิลาสตินที่ผิวหนังค่ะนอกจากนี้เราก็ดูในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวหนังนะคะโดยใช้เครื่องมือชนิด Corneometer นะคะที่จะบ่งบอกถึงความชุ่มชื้นและก็ปริมาณน้ำในผิวหนังค่ะ หลังจากที่อาสาสมัครเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์เป็นเวลา 8 สัปดาห์นะคะผลการทดสอบเนี่ยก็พบว่าริ้วรอยต่างๆนะคะลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะประกอบกับความยืดหยุ่นของผิวหนังแล้วก็ความชุ่มชื้นของผิวหนังเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ จากการทดสอบความพึงพอใจในอาสาสมัครทั้ง 60 คนนะคะเราก็พบว่าในอาสาสมัครในช่วงอายุ 51-60 ปีเนี่ยมีความพึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์นะคะในระดับสูงแล้วก็ 100% เนี่ยอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ต่อค่ะ